25 minutes. You'll focus on one muscle group at a time, sequencing from move to move without any rest.
ชีวิตที่ต้องรีบเร่งทำให้คนเมืองอ้างว่าไม่มีเวลาเพียงพอในการออกกำลังกาย หากแต่ T25 ที่ถูกคิดค้นโดยชอนที เทรนเนอร์ชื่อดังชาว อเมริกันได้สร้างทางเลือกให้
T25 was created by a guy who knows a thing or two about insane results.
กับผู้ฝึก โดยขอเวลา เพียง 25 นาทีต่อวันในการออกกำลังกายตามโปรแกรม
In-home fitness program guaranteed to deliver over an hour's results in only 20.
ที่กำหนด ทั้งท่า บริหารสร้างกล้าม เนื้อช่วงลำตัวและช่วงท้อง
It's short, it's sweaty, and the results are ridiculous.
ทำติดต่อกันเป็นระยะเวลา 50 วันก็จะเห็นถึงความ เปลี่ยนแปลงทั้งนี้
You may think the longer you work out, the better your results.
มีผลวิจัยที่ออกมาสนับสนุนว่าการออก
But study after study have proven that shorter workouts are more efficient at burning fat than longer ones.
กำลังกายในช่วงเวลาสั้นๆมี ประสิทธิภาพมากกว่าการออกกำลังกายที่ใช้ เวลานานเพราะ ประสิทธิภาพในการเผา
Sequences and trial and error to perfect the ultimate time-saving workout.
ผลาญไม่ได้ขึ้นอยู่กับระยะเวลา หากต้องคำนึงถึงความหนัก เบาของการออก
Sean created Focus Interval Training to deliver the results you want in just 25.
กำลังที่มีผล ต่อกล้ามเนื้อและ ระดับการเต้นของหัวใจ T25 เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายทางสื่อสังคมออนไลน์ ผ่านการพูดคุยแลกเปลี่ยนของผู้ทดลองเล่นจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งดารานักแสดงที่ทำให้กระแสของ T25 ในประเทศไทยเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น
แล้วก็เห็นเพื่อนเล่นกันนะคะในนักแสดงในวงการอะไรเงี้ยเพราะว่ามันหนึ่งคือมันง่ายที่เราไม่ต้องออกไปข้างนอกบ้าน เราใช้บริเวณบ้านของเราเอง แล้วมันก็พื้นที่น้อยๆ แล้วก็มันการออกกำลังกายที่ได้จริงๆ เพราะมันเป็นการ cardio อะค่ะ คือการออกกำลังกายถ้าเราได้ cardio บริหารหัวใจด้วยเนี่ยหัวใจเราจะแข็งแรงขึ้น แล้วมันก็ทำให้เรื่องหุ่นเรื่องกระชับมีการโยคะเข้ามาผสมอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เป็นอะไรที่ไม่น่าเบื่อ ถ้ามีวินัยทำได้ว่ามันจะดีมาก
การกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดีด้วยนะคะ อย่างเพื่อนเก๋เนี่ยเต้นกับสามีอย่างเงี้ยเขาน่ารักดีเขาก็อยู่ด้วยกัน 25 นาทีอะไรเงี้ยออกกำลังกายคู่กัน ที่สำคัญเนี่ยต้องอย่าหักโหมเกินไป คือไม่ถ้าเกิดรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วไม่ไหวจริงๆเนี่ยบางคนแบบโห25 นาทีฟังดูแล้วแบบดูเหนื่อยน้อยแต่จริงๆบางคนวิ่งไปแค่ 10 นาทีแรกเพื่อนเก๋ก็รู้สึกว่าโหจะเป็นลมความดันต่ำเงี้ยต้องรู้จักตัวเองด้วยว่าเราทำได้แค่ไหน คือไม่ต้องไปตามกระแสอู้ถ้าเกิดทำไม่เสร็จวันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มทำใหม่ก็ได้
Butt, legs, calves, and hips hard and firm so you can use those shapely curves to your advantage.
สัดส่วน โค้งเว้าได้รูปของนัก
The workout is a drop-dead bottom without a great top.
แสดงหญิงชาว อเมริกันวัย 33 ปี คิมคาร์ดา
Is an ab and upper body workout that combines targeted sculpting exercises with blasts of calorie-burning cardio moves to help melt the flab and show off your abs and arms.
เชียนกลายมาเป็นจุดขายที่ทำให้เทรนเนอร์คว้าตัวเธอมา เป็นพรีเซนเตอร์ ชักชวน ให้สาวๆ ฟิต หุ่นสวยออกกำลัง กายในโปรเจกต์ Fit in Your Jeans by Friday
It just screams fab.
เช่นเดียวกับมาร์ควาลเบิร์กนักแสดงนำในภาพยนตร์ Transformer 4 ที่ต้องฝึกฝนร่างกายอย่างหนัก เพื่อรับบทครูฝึกสอนฟิตเนส ในภาพยนตร์เรื่อง Pain and Gain เมื่อปี 2013
And stunt people trained her
บทบาทของ ดารานักแสดงที่ต้อง
on how to climb trees and climb rocks and jump over logs.
ใช้รูปร่างในการ ประกอบอาชีพรวมถึง สื่อบันเทิงที่นำเอาการลดน้ำหนัก
She also had archery workouts.
มาสร้างเป็นรายการเรียลิตี้ ยิ่งกระตุ้นให้คนในสังคมหันมาใส่ใจสุขภาพและดูแลรูปร่างของตัวเองมากยิ่งขึ้น
เห็นไหมบางช่วงที่ผมจะถ่ายแบบชุดว่ายน้ำแล้วบุ๋มลงทันทีเนี่ย บุ๋มจะใช้การเดินสลับกับวิ่ง เดิน2 นาทีสลับวิ่งประมาณ40 วิ แล้วก็เดิน 2 นาทีสลับวิ่ง 40 วิ มีเวลาให้พัก มันจะไม่เหนื่อยจนเกินไป
Workouts are hard when they feel like work, but we found one called Pound, and it's so fun you forget you're working your muscles.
การออกกำลังกายที่สามารถทำเองได้ที่บ้านหรือโฮมฟิตเนส มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบผ่านทางรายการออนไลน์ BeFit หรือ Fitness Blender ในเว็บไซต์ YouTube โดยมีเทรนเนอร์คนดังที่จะหมุนเวียนเข้ามาแนะนำเทคนิคการออกกำลัง สื่อออนไลน์จึงกลายมาเป็นแหล่งข้อมูลขนาดใหญ่ที่ผู้ใช้สามารถเลือกวิธีการออกกำลังกายให้เหมาะกับสภาพร่างกายและความชื่นชอบของตัวเอง